สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับวันนี้ทางบริษัทมีสินค้าทดลอง มานำเสนอกับท่านอีกแล้วนะครับนะครับนี่เป็นสินค้าทดลองนะครับสินค้าทดลองท่านสามารถเข้าไปในแอปพลิเคชันนะครับแล้วสั่งสินค้ามาทดลองได้เลยนะครับนี่สองตัวนี้นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายตัวนะครับสองตัวนี้ก็เป็นสินค้าทดลองเช่นกันท่านเข้าไปสั่งได้เลยนะครับในแอปพลิเคชันของ ดรอปริช นะครับ ท่านเข้าไปเลือกสินค้าที่ราคาศูนย์บาทนะครับและท่านเสียค่าส่งแค่นิดหน่อยนะครับเพราะว่าสินค้านี้ราคาหลักพันนะครับและเป็นสินค้าที่ ดี มีประโยชน์นะครับสำหรับสุขภาพของท่านนะครับสินค้าทุกตัวมีอย.นะครับมีมาตรฐานรับรองสินค้าทั้งหมดนี้ทุกท่านสามารถไปสั่งมาทดลองก่อนได้เลยนะครับในแอปพลิเคชันของ ดรอปริช นะครับท่านเข้าไปในแอปพลิเคชันแล้วไปเลือกสินค้าที่ราคาศูนย์บาทท่านเสียค่าส่งแค่นิดหน่อยท่านก็จะได้สินค้าทั้งหมดนี้ไปทดลองทานฟรีๆนะครับไปทดลองทาน ถ้า ทานแล้วดีท่านค่อยกลับมาซื้อมันก็ไม่สายขอฝากด้วยครับ